เอาเอาเข้าคอกไปให้กินเฟียงข้างในพุ่นอ่าโอ้เก่งเก่งเก่งสวัสดีจ้า ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง OY channel คือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศฝนตก ในตอนที่พายุเข้าพายุซูลิกนั่นล่ะ ตอนนี้มันได้ยินข่าวว่าสลายตัวแล้ว แต่ว่าก็ยังมีฝนอยู่เดะจ้ะ อยู่นี่อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะ ก็ยังตกอยู่ก็เลยเฮ็ดให้ไปแต่ตัดหญ้าบ่ได้ ไปตัดหญ้าให้งัวบ่ได้จ้ะ ก็เลยได้เอาเฟียงให้ โชคดีมีเฟียงอยู่ในบ้านอยู่ เอ้ย ฝนตกจั่งซี้ก็เดี๋ยวต้นงัวเนาะ เออ เอาเฟียงให้กินกำลังกิน เฟียงกินเถียงนาก็มีเดะ แต่ว่าบ่เข้าไปอยู่พู้นน่ะเถียงนา คอกงัวน่ะนะ นี่จ้ะชีวิตบรรยากาศการเลี้ยงวัว
เกิดแม่นี่ของมัดเลย
นี่ทางนี้ก็กำลังกินตากฝนเลยมื้อนี้จ้ะแต่ว่างัวเราก็บ่เป็นหยังดอกก็ทนอยู่ ทนแดดทนฝน ตากฝน มีคอกงัวให้แล้วก็บ่เข้าไปอยู่เดะ นี่นี่กำลังสิว่าสิจูงเข้าไปในคอกจ้ะ ไปไปไปเข้าไปกินเฟียงเด้อ ไปเอาเอาเข้าคอกไปให้กินเฟียงข้างในพู้น ตกแรงกว่าเก่าอีกบาดนี่ฝนก็ได้ นี่คอกงัวใหม่จ้ะเฮ็ดใหม่ใหม่เข้าไปกิน เออ กินกินเอาละพุ่นน่ะลูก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 ก็บ่เข้ามาเด้พู้นน่ะ ย้านจักเป็นหยังบุบ่อยากเข้าคอก เฮ็ดคอกไว้โดนแล้วบ่อยากเข้าคอก มาเร็วเบ เบ อ้าวบ่มา เบ มามามาเห็นบ่บุญน่ะ เขากินน่ะฝนตกแรงขึ้นกว่าเก่าอีก โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs>
หาแม่มัน
มาเร็วมาเร็ว <laughs> ตัวนี้ก็ลูกมันบ่
เออ
เข้ามาเร็ว <laughs> ได้ผลได้ผล ได้ผลอยู่ กินกิน เออ มานะเนาะลูกน้อยก็มาแล้ว มามามาเออกินกินไปเข้าห่มพร้อมตัวเนาะฝนตกค่ำบ่ เดี๋ยวนี้ขนาดว่าพายุสลายแล้วเด้จ้ะนี่ ตกแฮงคือเก่าตกมาอยู่นี่สี่ห้ามื้อแล้ว อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภู มาอีกแล้วหนึ่งตัว เล็กน้อย ไปเข้าไปน้ำหมูแล้ว หมูสิเล็มหญ้า เข้าเข้าเออ ไปไป เบิ่งบรรยากาศอันนี้ก็คือคอกงัวที่เราอ้อมไว้สองไร่ ก็มีสระน้ำมีโอมาหมดแล้วพี่ ไปไปเข้าโฮมเข้าโฮม มามาโอ้เก่งเก่งเก่ง อืม <laughs> อันนี้เราเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติเด้อจ้ะ ส่วนที่อยู่บ้านก็มีนำอยู่อันนี้ก็ปล่อย อั่น ให้เล็มหญ้าแล้วก็ตัดหญ้าให้นำแหน่มื้อนี้ฝนตกก็เลยไปตัดบ่ได้รถติด ก็เลยได้กินเฟียง ไป แต่ก็พอมีหญ้าเล็มอยู่หญ้าก็เขียวดีอยู่ ฝนตกเนาะมันก็บ่ค่อยอยากเล็มปานใด จ้ะ เออจักสิเซาตกมื้อใดดอกฝนก็ได้ตกคักตกแหน่ บ่ได้ไปไสเลยสี่ห้ามื้อ วัวก็ได้กินแต่เฟียง เออหนาว <laughs> กินกินโอ้ยขี้แตก อืม <laughs> เออกินเฟียงกินเฟียงแซ่บคือกัน นั่นน่ะแม่เฒ่า จ้า นี่ล่ะบรรยากาศการเลี้ยงวัวในมื้อฝนตกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อจ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า